สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่บันทึกพิศวง ทุกคนคงรู้มาบ้างว่า ในปี สองพันยี่สิบสอง เป็นปีที่ควีนอลิซาเบธที่สองของอังกฤษ ทรงฉลองการครองราชย์ครบ เจ็ดสิบ ปี และในขณะนั้นมีพระมหากษัตริย์หญิงเพียงสองพระองค์เท่านั้น โดยอีกพระองค์หนึ่งก็เฉลิมฉลองการครองราชย์ครบ ห้าสิบ ปีไปในปี สองพันยี่สิบ ด้วยเช่นกัน ซึ่งทั้งสองพระองค์มีความสัมพันธ์ทางพระราชสายโลหิต และสนิทสนมกันเป็นอย่างดี แม้ทั้งสองพระองค์จะเป็นญาติที่มีความใกล้ชิดกัน แต่บุคลิกของทั้งสองกลับแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง พระองค์ต่างจากพระราชินีอังกฤษที่มีบุคลิกเคร่งครัดและรอบคอบ โดยวันนี้เราจะมาพูดถึงควีนอีกพระองค์หนึ่ง ซึ่งมีบุคลิกสดใส ร่าเริง แต่งตัวจัดจ้าน ชอบสูบบุหรี่ และยังเป็นราชินีที่มีหลายบทบาทในชีวิตให้ฟังกันค่ะ พระองค์เป็นหนึ่งในพระราชินีที่ใกล้ชิดกับประชาชนที่สุดในโลกในยุคนี้ เมื่อไม่มีภารกิจทางการ พระองค์จะสวมเสื้อยืดและกางเกงยีน แล้วถือกระเช้าผลไม้ไปตลาดเพื่อซื้อของ เมื่อพูดถึงความสัมพันธ์กับพระราชสวามี พระองค์และพระราชสวามีก็เหมือนคู่สามีภรรยาทั่วไป เมื่อพระราชสวามีโกรธและออกจากบ้าน ควีนก็ไปตามพระราชสวามีกลับบ้าน แม้ว่าพระราชสวามีจะไม่พอใจที่ไม่มีตำแหน่งกษัตริย์ และในที่สุดก็ทิ้งคำสั่งเสียที่จะไม่ฝังร่วมหลุมศพกับควีน แต่ในพระราชพิธีศพของพระราชสวามี พระองค์กลับเตรียมเซอร์ไพรส์สุดโรแมนติกให้กับภรรยาผู้เป็นราชินี ในวันนี้เราจะมาพูดถึงควีนผู้ได้รับการขนานนามว่าเป็นควีนที่เจ๋งที่สุดในโลก ควีนแห่งเดนมาร์กพระองค์แรก นามว่ามาร์เกรเธอร์ที่สอง ควีนมาร์เกรเธอร์ทรงมีพระนามเต็มว่ามาร์เกรเธอร์อเล็กซานดรีน ทอฮิลดูอิงกฤษ ประสูติเมื่อวันที่ สิบหก เมษายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ณ พระราชวังอเมเลียนบอร์กในกรุงโคเปนเฮเกน ประเทศเดนมาร์ก บรรพบุรุษของพระองค์ คือพระเจ้าคริสเตียนที่สิบ ส่วนพระบิดา คือเจ้าชายเฟเดริก ซึ่งเป็นพระโอรสองค์โต จึงทรงเป็นมกุฎราชกุมารแห่งเดนมาร์ก พระมารดาของพระองค์ คือเจ้าหญิงอิงกฤษ จากราชวงศ์สวีเดน ซึ่งเป็นพระธิดาองค์เดียวของมกุฎราชกุมารแห่งสวีเดนในขณะนั้น และต่อมาได้ขึ้นครองราชย์เป็นกษัตริย์กุสตาฟที่หก อดอล์ฟแห่งสวีเดน เจ้าชายแห่งเดนมาร์กและเจ้าหญิงแห่งสวีเดน ได้สมรสกัน และมีธิดาทั้งหมดสามพระองค์ ได้แก่มาร์เกรเธอร์ เบเนดิกเต้ และแอนมารี ซึ่งวันนี้เราจะพูดถึงพระธิดาองค์โต มาร์เกรเธอร์ โดยควีนมาร์เกรเธอร์ทรงมีพระนาม เพื่อเป็นการระลึกถึงเจ้าหญิงมาร์เกรเธอร์ ซึ่งเป็นคุณยายที่เสด็จสวรรคตจากอาการเลือดเป็นพิษ โดยเจ้าหญิงมาร์เกรเธอร์ผู้เป็นคุณยาย ก็เป็นพระธิดาของพระเจ้าวิกตอเรียแห่งอังกฤษ ดังนั้นควีนอลิซาเบธที่สองของอังกฤษ และควีนมาร์เกรเธอร์ที่สองแห่งเดนมาร์ก จึงมีความสัมพันธ์เป็นญาติห่างๆกัน ในฐานะลูกพี่ลูกน้อง ควีนมาร์เกรเธอร์ทรงประสูติในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง และเพียงหนึ่งสัปดาห์ก่อนที่พระองค์จะประสูติ ประเทศเดนมาร์กก็ถูกนาซีเยอรมันเข้ายึดครอง แต่เนื่องจากปู่ของพระองค์ พระเจ้าคริสเตียนที่สิบ คิงแห่งเดนมาร์กทรงรักประชาชน และไม่เกรงกลัวอำนาจ เขาจึงไม่พาครอบครัวหนีไปไหน และยังทรงต่อสู้กับเยอรมันอย่างกล้าหาญ ในระหว่างที่คิงทรงเจรจาอย่างต่อเนื่อง แม้เดนมาร์กจะถูกยึดครอง แต่ก็ไม่ได้รับการควบคุมอย่างเข้มงวดจากนาซี และควีนมาร์เกรเธอร์ก็ทรงประสูติในช่วงเวลาที่ยากลำบากที่สุดของประเทศเดนมาร์ก การประสูติของพระองค์ไม่เพียงแต่เป็นความหวังให้แก่ประชาชนเดนมาร์ก แต่ยังทรงมีพระมารดา ซึ่งก็คือควีนอิงกฤษที่มักจะเข็นรถเข็นเด็กพาพระองค์ไปเดินเล่นตามถนน เพื่อปลุกกำลังใจให้แก่ประชาชนชาวเดนมาร์ก ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า เมื่อควีนมาร์เกรเธอร์มีพระชนมายุห้าพรรษา สงครามโลกครั้งที่สองก็สิ้นสุดลง เยอรมนีพ่ายแพ้ และเดนมาร์กได้รับการปลดปล่อย จนกระทั่งในปี สองพันยี่สิบ เมื่อควีนมาร์เกรเธอร์ทรงมีพระชนมายุ แปดสิบ พรรษา พระองค์ยังทรงกล่าวถึงค่ำคืนแห่งการปลดปล่อยว่า ตอนนั้นข้าพเจ้าก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่สิ่งที่ข้าพเจ้าจำได้ คือคืนนั้นทุกคนดูมีความสุขมาก โดยในวันที่ ยี่สิบ เมษายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด ปู่ของควีนมาร์เกรเธอร์ พระเจ้าคริสเตียนที่สิบ คิงแห่งเดนมาร์กในขณะนั้น ได้ทรงเสด็จสวรรคต เมื่อมีพระชนมายุ เจ็ดสิบหก พรรษา พระบิดาของควีนมาร์เกรเธอร์ทรงขึ้นครองราชย์เป็นคิงเฟรเดริกที่เก้าของเดนมาร์ก ส่วนพระมารดาของพระองค์ เจ้าหญิงอิงกฤษจากสวีเดน ก็ทรงได้รับตำแหน่งเป็นควีนแห่งเดนมาร์ก ตามที่เราได้บอกไปก่อนหน้านี้ คิงและควีนมีธิดาสามพระองค์ ไม่มีพระโอรส แต่กฎหมายสืบราชสมบัติของเดนมาร์ก ไม่อนุญาตให้ผู้หญิงสืบทอดราชสมบัติได้ ดังนั้นเมื่อพระบิดาของควีนมาร์เกรเธอร์ขึ้นครองราชย์ อาของพระองค์ เจ้าชายคนุต ซึ่งเป็นพระอนุชาของคิง จึงกลายเป็นผู้มีสิทธิ์สืบทอดราชบัลลังก์ของเดนมาร์ก แต่คิงผู้มีพระธิดาสามพระองค์ ได้เริ่มผลักดันการแก้ไขกฎหมายสืบราชสมบัติทันที เพื่อให้พระธิดาสามารถสืบทอดราชบัลลังก์ได้อย่างถูกต้องตามกฎหมาย โดยในขณะนั้น ควีนมาร์เกรเธอร์เพิ่งมีพระชนมายุเพียงเจ็ดพรรษา และพระองค์คงไม่รู้ว่า โชคชะตาของตัวเองจะเริ่มแตกต่างออกไปนับจากนี้ ควีนมาร์เกรเธอร์และพระขนิษฐาทั้งสองพระองค์ ได้รับการศึกษาจากครูพิเศษณที่พำนัก เหมือนกับบุตรสาวของขุนนางยุโรปส่วนใหญ่ในสมัยนั้น ต่อมา ทั้งสามพระองค์ได้เข้าเรียนที่โรงเรียนเอกชน ในกรุงโคเปนเฮเกน แต่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม ขณะที่ควีนมาร์เกรเธอร์ยังทรงเป็นนักเรียนอยู่ สถานะของพระองค์ได้เปลี่ยนแปลงไปอย่างมาก โดยในปีนั้น เดนมาร์กได้ทำการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ผ่านการลงประชามติ โดยให้ผู้หญิงสามารถสืบทอดราชสมบัติได้ หากคิงไม่มีพระโอรส และเนื่องจากคิงไม่มีพระโอรส พระธิดาองค์โตของพระองค์ ก็คือมาร์เกรเธอร์ ซึ่งขณะนั้นมีพระชนมายุเพียง สิบสาม พรรษา ได้กลายเป็นผู้มีสิทธิสืบราชสมบัติแทนอาของพระองค์ โดยอ้างอิงจากกฎหมายการสืบราชสมบัติใหม่ นอกจากนี้ ในปี สองพันเก้า เดนมาร์กได้ทำการแก้ไขรัฐธรรมนูญอีกครั้ง ผ่านการลงประชามติ โดยกำหนดว่าในอนาคต บุตรคนแรกของพระมหากษัตริย์ ไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิง ก็จะมีสิทธิ์เป็นรัชทายาทแห่งเดนมาร์ก แม้การสืบราชสมบัติจะยังคงให้ความสำคัญกับผู้ชายเป็นหลัก และมาร์เกรเธอร์ในขณะนั้น ยังคงเป็นเพียงผู้สืบราชสมบัติในลำดับถัดมา แต่เมื่อมาร์เกรเธอร์มีพระชนมายุ สิบแปด พรรษา ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด พระมารดาของพระองค์ ควีนอิงกริด ทรงมีพระชนมายุ สี่สิบแปด พรรษาแล้ว ซึ่งแน่นอนว่าไม่น่าจะทรงมีบุตรเพิ่ม ดังนั้นตามประเพณี มาร์เกรเธอร์จึงเริ่มเข้าร่วมกิจกรรมทางการเมืองอย่างสม่ำเสมอ และเตรียมตัวสำหรับการสืบราชสมบัติในอนาคต ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า ควีนมาร์เกรเธอร์ทรงสำเร็จการศึกษา จากโรงเรียนมัธยมขณะมีพระชนมายุ สิบเก้า พรรษา พระองค์ทรงเป็นผู้ที่มีความเฉลียวฉลาด และผลการเรียนของพระองค์ก็ยอดเยี่ยมตลอดการศึกษา หลังจบการศึกษา พระองค์ได้ไปศึกษาต่อที่ประเทศต่างๆในยุโรป นอกจากความสนใจส่วนพระองค์แล้ว พระองค์ยังศึกษาวิชาที่เกี่ยวข้องกับการปกครองประเทศด้วย พระองค์ได้เริ่มที่โรงเรียนประจำหญิงล้วนในอังกฤษ โดยทรงศึกษาอยู่เพียงหนึ่งปี แล้วจึงกลับมาที่มหาวิทยาลัยโคเปนเฮเกน เพื่อศึกษาปรัชญา พร้อมกับไปศึกษาที่มหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ในอังกฤษ โดยศึกษาสาขาโบราณคดี และกฎหมายระหว่างประเทศ ต่อจากนั้น พระองค์ยังได้ไปศึกษาที่มหาวิทยาลัยออร์ฮุสในเดนมาร์ก สาขารัฐศาสตร์ และต่อมาได้ศึกษาที่มหาวิทยาลัยซอร์บอนในปารีส และที่วิทยาลัยเศรษฐศาสตร์และรัฐศาสตร์ในลอนดอน พระองค์ทรงแสดงความสามารถได้อย่างยอดเยี่ยมในทุกๆสาขาที่ศึกษา และยังทรงหลงใหลในโบราณคดีอีกด้วย นอกจากนี้ พระองค์ยังสามารถพูดได้หลายภาษา ซึ่งได้แก่ ภาษาเดนมาร์ก อังกฤษ ฝรั่งเศส เยอรมัน สวีเดน และแม้กระทั่งภาษาแฟโร ที่ใช้ในหมู่เกาะแฟโรของเดนมาร์ก พระองค์ก็สามารถเข้าใจได้บ้าง ส่วนด้านศิลปะ ควีนมาร์เกรเธอร์ก็มีความสามารถสูงเช่นกัน แม้หลังจากทรงขึ้นครองราชย์เป็นควีนแล้ว พระองค์ก็ไม่ละทิ้งความสนใจด้านนี้ โดยได้จัดนิทรรศการภาพวาดหลายครั้ง และเมื่อหนังสือ The Lord of the Rings ฉบับภาษาเดนมาร์กถูกตีพิมพ์ ก็มีการใช้ภาพประกอบที่พระองค์วาดมากมาย นอกจากนี้ พระองค์ยังได้ออกแบบชุดเครื่องแต่งกายสำหรับภาพยนตร์ และออกแบบชุดการแสดงสำหรับบัลเล่ต์ด้วย สามารถกล่าวได้ว่า พระองค์มีความสามารถที่หลากหลาย และได้รับการยกย่อง ว่าเป็นหนึ่งในพระมหากษัตริย์ที่ฉลาดที่สุดในราชวงศ์ยุโรปสมัยใหม่ ในฐานะที่เป็นผู้สืบราชสมบัติในลำดับต้นๆ ควีนมาร์เกรเธอร์ทรงเริ่มเข้าร่วมพิธีการต่างๆ พร้อมกับพระบิดา และพระมารดาตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์ รวมทั้งการเดินทางไปต่างประเทศด้วย พระองค์ยังสมัครเข้าร่วมหน่วยบินหญิงของเดนมาร์ก และได้เข้ารับราชการในหน่วยบินหญิงของกองทัพอากาศอังกฤษเป็นเวลาหลายปี เพื่อศึกษาความรู้ด้านการทหารเพิ่มเติม ต่อมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า เมื่อควีนมาร์เกรเธอร์มีพระชนมายุ ยี่สิบห้า พรรษา และกำลังศึกษาที่วิทยาลัยเศรษฐศาสตร์และรัฐศาสตร์ในลอนดอน สถานทูตฝรั่งเศสประจำสหราชอาณาจักรในกรุงลอนดอน ได้เชิญพระองค์เข้าร่วมงานเลี้ยงค่ำอย่างเป็นทางการ โดยที่งานนั้น ควีนมาร์เกรเธอร์ได้พบกับชายผู้เป็นสามีในอนาคตของพระองค์ ซึ่งก็คือเฮนรี่ โดยขณะนั้นทำงานเป็นเลขานุการที่สถานทูตฝรั่งเศส เฮนรี่มีอายุมากกว่าควีนมาร์เกรเธอร์ หก ปี ท่านเกิดเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสี่ เป็นทายาทจากตระกูลขุนนางฝรั่งเศส และมีประวัติครอบครัวที่ดี เพราะบิดาของท่านเคยดำรงตำแหน่งในเวียดนาม ซึ่งในขณะนั้นยังเป็นอาณานิคมของฝรั่งเศส ท่านจึงได้ใช้ชีวิตในฮานอยกับครอบครัวอยู่ระยะเวลาหนึ่ง เฮนรี่มีความสนใจในด้านดนตรีและวรรณคดี โดยเดิมทีท่านตั้งใจจะศึกษาต่อในโรงเรียนดนตรี และเป็นนักเปียโน แต่ด้วยการยืนยันของบิดา ท่านจึงได้เข้าเรียนที่มหาวิทยาลัยซอร์บอนในปารีส เพื่อศึกษากฎหมายและรัฐศาสตร์ ท่านยังมีความสนใจในภาษา โดยได้เรียนภาษาจีนและภาษาเวียดนาม ที่สถาบันภาษาตะวันออกแห่งชาติในฝรั่งเศส หลังจากนั้น ท่านได้ไปศึกษาที่ฮ่องกงและเวียดนามอยู่ช่วงเวลาสั้นๆ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า เมื่อเฮนรี่อายุ ยี่สิบห้า ปี ท่านได้เข้าร่วมกองทัพฝรั่งเศส และเข้าร่วมในสงครามแอลจีเรีย ซึ่งเป็นการต่อสู้เพื่อแยกตัวออกจากการเป็นอาณานิคมของฝรั่งเศส หลังจากสงครามสิ้นสุดลง เฮนรี่ที่มีความสามารถด้านภาษา ได้เข้ามาเป็นเจ้าหน้าที่ในกระทรวงการต่างประเทศฝรั่งเศส และได้รับการแต่งตั้งให้ไปทำงานที่สถานทูตฝรั่งเศสประจำสหราชอาณาจักรในลอนดอน โดยที่นี่เองที่ท่านได้พบกับภรรยาในอนาคตของตัวเอง ควีนมาร์เกรเธอร์ ซึ่งตอนนั้นยังเป็นรัชทายาทของเดนมาร์ก ที่ทั้งเยาว์วัยและงดงาม ควีนมาร์เกรเธอร์หลงรักเฮนรี่ หนุ่มชาวฝรั่งเศสผู้มีมาดและมีความโรแมนติกตั้งแต่แรกพบ โดยควีนมาร์เกรเธอร์เคยตรัสถึงความรู้สึกในครั้งนั้นว่า มันเหมือนกับท้องฟ้าระเบิดขึ้นมากระทันหัน โดยหลังจากที่ทั้งคู่คบกันมาเป็นเวลากว่าหนึ่งปี เฮนรี่ได้นำแหวนหมั้นที่ทำจากเพชรสองเม็ดน้ำงามที่ตัดรูปสวย ซึ่งออกแบบโดยแบรนด์ Van Cleef and Arpels มามอบให้ควีนมาร์เกรเธอร์ แหวนนี้มีชื่อว่า Toi et Moi ซึ่งหมายถึงคุณกับฉัน และควีนมาร์เกรเธอร์ก็ยินดีตอบตกลงอย่างเต็มใจ ต่อมาในวันที่ ห้า ตุลาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก พระราชวงศ์เดนมาร์กได้ประกาศการมั่นหมายอย่างเป็นทางการของทั้งสองพระองค์ และในวันที่ สิบ มิถุนายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด ควีนมาร์เกรเธอร์ได้จัดพิธีวิวาห์อย่างเรียบง่าย แต่มีความยิ่งใหญ่ที่โบสถ์บนเกาะเล็กๆในโคเปนเฮเกน ควีนมาร์เกรเธอร์ทรงฉลองพระองค์ชุดแต่งงานลูกไม้โบราณของพระอัยยิกา หรือคุณยาย ซึ่งเป็นทั้งการถ่ายทอดและแสดงถึงความเป็นราชวงศ์ ชุดแต่งงานถูกออกแบบโดยนักออกแบบชาวเดนมาร์ก เจอร์เกนเบนเดอร์ ที่มีความงดงาม และสัมผัสถึงความทันสมัย ที่สำคัญคือ พิธีแต่งงานนี้ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีตามคำขอของเจ้าสาว แม้พิธีจะสั้น แต่เจ้าบ่าวที่มีทักษะทางภาษาสูง สามารถกล่าวคำสาบานในภาษาเดนมาร์กได้อย่างคล่องแคล่ว หลังจากนั้น เขาได้เปลี่ยนชื่อจากชื่อฝรั่งเศสเฮนรี่ เป็นชื่อเดนมาร์กเฮนริก พระราชบิดาของเจ้าสาว คือพระเจ้าเฟรเดริกที่ เก้า แห่งเดนมาร์ก ได้ทรงมอบตำแหน่งเจ้าชายให้แก่ลูกเขยของพระองค์ ในปีนั้น ควีนมาร์เกรเธอร์มีพระชนมายุ ยี่สิบเจ็ด พรรษา ส่วนเฮนรี่ที่เปลี่ยนชื่อเป็นเฮนริกแล้วนั้น อายุ สามสิบสาม ปี ทั้งสองพระองค์มีอายุใกล้เคียงกัน และทั้งคู่ต่างก็สนใจในศิลปะ และวรรณคดีเหมือนกัน โดยหลังจากแต่งงาน ความสัมพันธ์ของทั้งสองพระองค์ก็เต็มไปด้วยความสุข จากนั้นหนึ่งปี ในวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด ควีนมาร์เกรเธอร์ทรงให้กำเนิดพระโอรสองค์แรก พระเจ้าเฟเดริก และในปีต่อมา วันที่ เจ็ด มิถุนายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า พระองค์ก็ทรงให้กำเนิดพระโอรสองค์ที่สอง เจ้าชายโยอาคิม ที่นี้ขอพูดถึงเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจ เกี่ยวกับพระนามในราชวงศ์ยุโรป ซึ่งบางครั้งอาจทำให้คนสับสน เพราะมักจะมีการตั้งชื่อซ้ำกันบ่อยๆ แต่ราชวงศ์เดนมาร์กกลับมีประเพณีที่น่าสนใจ โดยตั้งแต่ศตวรรษที่ สิบหก ราชวงศ์เดนมาร์กได้สร้างประเพณีที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษร ว่าชื่อของกษัตริย์จะต้องเป็นเฟเดริก หรือคริสเตียน หากกษัตริย์ในขณะนั้นมีชื่อว่าคริสเตียน พระราชโอรสองค์โต หรือมกุฎราชกุมาร จะได้รับการตั้งชื่อว่าเฟเดริก และเมื่อเฟเดริกขึ้นครองราชย์ ก็จะตั้งชื่อมกุฎราชกุมารว่าคริสเตียน แบบนี้เป็นวงจรซ้ำไปซ้ำมา ดังนั้นก่อนที่ควีนมาร์เกรเธอร์จะขึ้นครองราชย์เป็นราชินีเดนมาร์ก ในช่วงกว่า สี่ร้อย ปี ราชวงศ์เดนมาร์กก็จะมีแต่กษัตริย์ชื่อคริสเตียนหรือเฟเดริกเท่านั้น พระราชบิดาของควีนมาร์เกรเธอร์ คือพระเจ้าเฟเดริกที่ เก้า ดังนั้นในฐานะมกุฎราชกุมารี ควีนมาร์เกรเธอร์ จึงได้ตั้งพระนามพระโอรสองค์แรกของพระองค์ ว่าเฟเดริก และเมื่อพระโอรสองค์แรกของพระองค์ พระเจ้าเฟเดริกแต่งงานและมีบุตร ก็ได้ตั้งชื่อบุตรชายคนโตของพระองค์ ว่าคริสเตียน ซึ่งหมายความว่า ตราบใดที่ราชวงศ์เดนมาร์กยังคงอยู่ ประเพณีนี้ก็จะยังคงสืบทอดต่อไป หลังจากที่ได้ใช้ชีวิตแต่งงานอย่างมีความสุขกับสามีมาหลายปี ในวันที่ สิบสี่ มกราคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง พระเจ้าเฟเดริกที่ เก้า กษัตริย์แห่งเดนมาร์กที่มีพระชนมายุ เจ็ดสิบสอง พรรษา เสด็จสวรรคตจากโรคหัวใจ จากนั้นเมื่อวันที่ สิบห้า มกราคมของปีเดียวกัน นายกรัฐมนตรีของเดนมาร์กในขณะนั้น ครัก ได้ประกาศอย่างเป็นทางการ ว่ามาร์เกรเธอร์ พระราชธิดาองค์โตของกษัตริย์ ได้เสด็จขึ้นครองราชย์เป็นราชินีองค์แรกในประวัติศาสตร์ของเดนมาร์ก และทรงรับพระนามว่ามาร์เกรเธอร์ที่สอง และสามีของพระองค์ เฮนริก ก็กลายเป็นเจ้าชายพระองค์แรกที่ได้ครองคู่กับควีน ในประวัติศาสตร์ของเดนมาร์ก เมื่อเล่ามาถึงตรงนี้ หลายคนคงเริ่มสงสัยว่ามีบางอย่างแปลกๆ แอดพูดมาตลอดว่าควีนมาร์เกรเธอร์คือราชินีองค์แรกของเดนมาร์ก แต่ทำไมพระนางถึงไม่ใช่มาร์เกรเธอร์ที่หนึ่ง แต่กลับเป็นมาร์เกรเธอร์ที่สอง เรื่องนี้หมายความว่าอะไร นั่นเป็นเพราะในศตวรรษที่ สิบสี่ เดนมาร์กเคยมีเจ้าหญิงมาร์เกรเธอร์ผู้โดดเด่นพระองค์หนึ่ง พระนางเป็นพระราชธิดาของพระเจ้าแวลเดมาร์ที่ สี่ กษัตริย์แห่งเดนมาร์ก และเนื่องจากการสมรสทางการเมือง พระนางจึงได้แต่งงานกับพระเจ้าโฮกอนที่ หก กษัตริย์แห่งนอร์เวย์ เมื่อพระนางมีพระชนมายุเพียง สิบ พรรษา โดยในปี หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า เมื่อพระราชบิดาของพระนาง พระเจ้าแวลเดมาร์ที่ สี่ สวรรคต พระเชษฐาของพระนางทั้งหมดได้สิ้นพระชนม์ไปก่อนหน้านี้แล้ว เจ้าหญิงมาร์เกรเธอร์จึงพาพระโอรสองค์โต โอลูฟ ที่มีพระชนมายุหกพรรษากลับไปเดนมาร์ก และด้วยความช่วยเหลือจากชนชั้นขุนนาง พระโอรสของพระนางก็ได้ขึ้นครองราชย์เป็นกษัตริย์แห่งเดนมาร์ก ต่อมาในปี หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ พระเจ้าโฮกอน กษัตริย์แห่งนอร์เวย์ซึ่งเป็นสามีของมาร์เกรเธอร์ เสด็จสวรรคต และพระโอรสของพระนาง โอลูฟ ก็ขึ้นครองราชย์เป็นกษัตริย์แห่งเดนมาร์ก ในชื่อโอลูฟที่สอง และกษัตริย์แห่งนอร์เวย์ ในชื่อโอลูฟที่สี่ แต่เนื่องจากพระโอรสยังทรงพระเยาว์ พระนางมาร์เกรเธอร์จึงทำหน้าที่เป็นผู้สำเร็จราชการแทน แต่พระโอรสยังไม่ทันได้ดำรงตำแหน่งเต็มที่ พระโอรสก็สิ้นพระชนม์ขณะมีพระชนมายุได้ สิบเจ็ด พรรษา ในปี หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบเจ็ด พระนางมาร์เกรเธอร์จึงใช้กลยุทธ์ทางการเมืองที่มีความชำนาญ ในการทำให้สภาของเดนมาร์กและนอร์เวย์ตกลงกันว่า ในระหว่างที่ยังหาผู้สืบทอดตำแหน่งที่เหมาะสมไม่ได้ พระนางจะยังคงทำหน้าที่เป็นผู้สำเร็จราชการแทน ต่อมาพระนางยังได้รับการสนับสนุนจากสภาสวีเดน และนำกองทัพปราบกษัตริย์อัลเบรกต์แห่งสวีเดนที่มีปัญหากับขุนนาง จนกลายเป็นผู้ปกครองที่แท้จริงของทั้งสามประเทศ ได้แก่เดนมาร์ก นอร์เวย์ และสวีเดน จนกระทั่งพระนางเสด็จสวรรคต แต่อย่างที่แอดได้บอกไปแล้ว ว่าก่อนหน้านี้เดนมาร์กไม่อนุญาตให้ผู้หญิงขึ้นครองบัลลังก์ แม้พระนางมาร์เกรเธอร์ผู้ใช้นามนี้เป็นคนแรก จะถูกเรียกขานว่าราชินีแห่งเดนมาร์ก แต่พระนางก็ไม่ได้รับการสวมมงกุฎ และไม่ได้รับพระนามอย่างเป็นทางการ จากนั้นเกือบ หกร้อย ปีต่อมา คือในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง เมื่อมีการแก้ไขกฎหมายการสืบราชสมบัติ เดนมาร์กจึงได้มีราชินีที่มีพระนามอย่างเป็นทางการครั้งแรก และเพื่อเป็นเกียรติแก่พระนางมาร์เกรเธอร์ ที่ทำคุณงามความดีมากมายในยุคก่อน ราชินีองค์ใหม่จึงได้รับพระนามว่ามาร์เกรเธอร์ที่สอง แอดเคยพูดก่อนหน้านี้ว่าควีนอลิซาเบธที่สองของอังกฤษ ซึ่งมีพระชนมายุห่างจากควีนมาร์เกรเธอร์ที่สองของเดนมาร์กถึง สิบสี่ พรรษา เป็นลูกพี่ลูกน้องของควีนมาร์เกรเธอร์ โดยพระนางขึ้นครองราชย์เร็วกว่าควีนมาร์เกรเธอร์ถึง ยี่สิบ ปี และทั้งสองพระองค์ก็มีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิด ทั้งในด้านทางการและส่วนตัว โดยหลังจากควีนอลิซาเบธขึ้นครองราชย์ การเสด็จเยือนเดนมาร์กครั้งแรกของพระองค์ ก็มีควีนมาร์เกรเธอร์ซึ่งยังคงเป็นเพียงเจ้าหญิงในขณะนั้น เป็นผู้ติดตามตลอดการเยือน และหลังจากที่ควีนมาร์เกรเธอร์ขึ้นครองราชย์ พระนางก็เดินทางไปเยือนอังกฤษหลายครั้ง พระนางเคยตรัสว่าควีนอลิซาเบธคือแบบอย่างของพระนาง และทั้งสองก็เรียกกันด้วยชื่อเล่นของแต่ละคนว่าลิเลเบธและเดซี่ แต่อาจเป็นเพราะราชวงศ์เดนมาร์กมีขนาดเล็กกว่า และไม่มีภาระทางประวัติศาสตร์หนักเหมือนราชวงศ์อังกฤษ นอกจากนี้ เมื่อเทียบกับควีนอลิซาเบธที่สองที่มีความเคร่งครัด และยึดมั่นในเหตุผลทุกเรื่อง ควีนมาร์เกรเธอร์กลับมีบุคลิกที่ไม่ยึดติดกับกฎเกณฑ์หรือประเพณี และไม่ใส่ใจในขนบธรรมเนียมมากนัก ในเรื่องของการแต่งกาย แม้ควีนมาร์เกรเธอร์จะเป็นราชินี แต่พระนางมีรสนิยมที่โดดเด่น และแตกต่างจากคนอื่น พระนางชอบฉลองพระองค์ด้วยเสื้อผ้าที่มีสีสันสดใส หรูหราและเวอร์วัง ซึ่งเมื่อรวมกับความสูงถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตรของพระนาง พระนางจึงโดดเด่นในทุกๆที่ เสื้อผ้าในชีวิตประจำวันของพระนางก็เต็มไปด้วยสีสัน และยังดูเหมือนคนทั่วไปมากกว่าของควีนอลิซาเบธด้วย นอกจากนี้ ตั้งแต่ควีนมาร์เกรเธอร์โตเป็นผู้ใหญ่เต็มที่ พระนางก็เริ่มสูบบุหรี่ และเมื่อขึ้นครองราชย์แล้ว พระนางก็ยังคงสูบบุหรี่อย่างเปิดเผย จนกระทั่งในปี สองพันเจ็ด เมื่อรัฐบาลเดนมาร์กประกาศห้ามสูบบุหรี่ในที่สาธารณะ พระนางจึงไม่สูบบุหรี่ในที่สาธารณะอีก แต่ตามรายงานพบว่ายังมีห้องสูบบุหรี่ในพระราชวัง เพื่อให้พระนางสูบบุหรี่ได้ตามสะดวกอยู่ และแม้ว่าราชวงศ์เดนมาร์กจะเหมือนกับประเทศที่มีระบอบราชาธิปไตยแบบรัฐธรรมนูญส่วนใหญ่ในปัจจุบัน ที่พระมหากษัตริย์ไม่มีอำนาจในการปกครองจริง แต่ควีนมาร์เกรเธอร์ยังคงทำหน้าที่ของพระองค์อย่างเต็มที่ โดยการเข้าร่วมกิจกรรมและพิธีการต่างๆ รับหน้าที่เป็นประธานขององค์กรไม่แสวงผลกำไรหลายแห่ง มีส่วนร่วมในกิจกรรมสาธารณะต่างๆ และเป็นตัวแทนของเดนมาร์กในการเยือนต่างประเทศ โดยในระหว่างการปกครองของพระองค์ ควีนมาร์เกรเธอร์ได้ไปเยือนต่างประเทศมากกว่า ห้าสิบ ครั้ง นอกจากนี้ ควีนมาร์เกรเธอร์ยังมีฉายาว่าราชินีของประชาชน ซึ่งคงกล่าวได้ว่า พระองค์เป็นหนึ่งในพระมหากษัตริย์ที่มีความใกล้ชิดกับประชาชนที่สุดในโลก เนื่องจากเดนมาร์กมีระดับความปลอดภัยที่ดี เมื่อควีนไม่มีพระราชภารกิจ พระองค์มักจะเสด็จออกไปข้างนอกโดยไม่มีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยติดตาม พระองค์มักจะแต่งตัวเหมือนผู้หญิงทั่วไปหลังเลิกงาน โดยฉลองพระองค์ด้วยเสื้อยืดและกางเกงยีน ถือถุงผ้าไปซื้อของในตลาด และกลับบ้านไปทำอาหาร จากนั้นพระองค์ยังทำเหมือนคนทั่วไป โดยยืนกินขนมปังข้างทางบ้าง บางครั้งเมื่ออารมณ์ดี พระองค์ก็จะเสด็จออกไปพบปะกับประชาชนที่ระเบียงพระราชวัง พร้อมกับสมาชิกในราชวงศ์ และบางครั้ง พระองค์ก็จะร้องเพลงให้ผู้คนฟังด้วย ในระหว่างการจัดการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกที่ลอนดอนในปี สองพันสิบสอง ควีนมาร์เกเธอร์แห่งเดนมาร์ก ทรงมีพระชนมายุ เจ็ดสิบสอง พรรษา และพระองค์ก็ทรงไปชมการแข่งขันกีฬาหลายครั้ง พระองค์ไม่ได้ไปแค่เพื่อเข้าร่วมงานเท่านั้น แต่ยังทรงเชียร์นักกีฬาเสียงดังมีชีวิตชีวา เหมือนกับประชาชนทั่วไป และพระองค์ก็จะเผยอารมณ์ออกมาอย่างชัดเจน ตามผลการแข่งขันของนักกีฬาเดนมาร์ก ซึ่งทำให้พระองค์ดูเป็นกันเองมากขึ้น พร้อมทั้งในช่วงเวลาที่พระองค์ทรงนำราชวงศ์เดนมาร์ก พระองค์ก็ทรงทำให้ราชวงศ์กลายเป็นราชวงศ์ที่ใช้จ่ายต่ำที่สุดในโลก ซึ่งถึงจะเป็นวันเกิดของพระองค์เอง ก็ไม่ทรงจัดงานฉลองใหญ่โต แต่จะทรงออกมายืนที่ระเบียงพระราชวัง และรับคำอวยพรจากประชาชน จากข้อมูลที่ทางเราหาได้ รายจ่ายของราชวงศ์เดนมาร์กในแต่ละปี มีมูลค่าเพียงหนึ่งในสี่ของราชวงศ์อังกฤษ และด้วยลักษณะการดำเนินชีวิตที่เป็นกันเองของพระองค์ ก็ทำให้ราชวงศ์เดนมาร์กมีภาพลักษณ์ที่สดใหม่ และใกล้ชิดกับประชาชนมากขึ้น แต่ควีนไม่ได้มีท่าทางที่เป็นกันเองแค่ในชีวิตที่อยู่ต่อหน้าผู้คนเท่านั้น แม้แต่ชีวิตการแต่งงานของพระองค์กับเจ้าชายเฮนริก ก็เหมือนกับชีวิตของประชาชนทั่วไปเช่นกัน ควีนและเจ้าชายเฮนริกมีการโต้เถียงกันเป็นครั้งคราว โดยเฉพาะเจ้าชายเฮนริก ซึ่งเชื่อว่าเนื่องจากเดนมาร์กเป็นประเทศที่ให้ความสำคัญกับความเท่าเทียมทางเพศ พระองค์จึงควรได้รับตำแหน่งที่เท่าเทียมกับควีน ซึ่งก็คือคิงหรือราชา แทนที่จะเป็นแค่เจ้าชาย แม้ควีนมาร์เกรเธอร์จะทรงมีความสัมพันธ์ที่ดีมากกับพระสวามี แต่พระสวามีของควีนอลิซาเบธที่สองแห่งสหราชอาณาจักร ซึ่งก็คือเจ้าชายฟิลิปแห่งราชวงศ์กรีซ ก็มีเพียงตำแหน่งเจ้าชายเช่นกัน ด้วยเหตุนี้ ควีนมาร์เกรเธอร์จึงไม่สามารถมอบตำแหน่งที่สูงกว่านี้ ให้แก่เจ้าชายเฮนริกได้ และเรื่องนี้ทำให้เจ้าชายเฮนริกรู้สึกไม่พอใจ และไม่สามารถยอมรับได้มาตลอด ต่อมาในปี สองพันสอง ได้เกิดเหตุการณ์ที่ทำให้เจ้าชายเฮนริกไม่พอใจมากขึ้น ในช่วงที่ราชวงศ์จัดงานเลี้ยงประจำปี เพื่อพบปะกับคณะทูตจากประเทศต่างๆ ควีนมาร์เกรเธอร์ไม่สามารถเสด็จมาเข้าร่วมงานได้ เนื่องจากทรงได้รับบาดเจ็บที่ซี่โครง แต่แทนที่จะให้เจ้าชายเฮนริกเสด็จมาทำหน้าที่แทน กลับเป็นพระโอรสองค์โตของทั้งสองพระองค์ คือมกุฎราชกุมารเฟเดริก ที่มีพระชนมายุ สามสิบสี่ พรรษา ที่ได้รับหน้าที่แทนราชินี เจ้าชายเฮนริกจึงไม่พอใจอย่างมาก พระองค์ถึงกับเดินทางกลับฝรั่งเศสทันที สุดท้ายควีนต้องเสด็จพร้อมกับพระโอรสทั้งสองพระองค์ ไปยังฝรั่งเศสเพื่อปลอบโยน และนำพระสวามีกลับมา แต่เพื่อแสดงถึงความเคารพต่อพระสวามี ในปี สองพันแปด ควีนมาร์เกรเธอร์ได้พระราชทานตำแหน่ง เขาแห่งมงเปซาร์ให้แก่พระโอรสทั้งสองพระองค์ โดยใช้ชื่อสกุลมงเปซาร์ซึ่งเป็นนามสกุลเดิมของเจ้าชายเฮนริกในฝรั่งเศส และยังอนุญาตให้ตำแหน่งนี้สามารถสืบทอดได้ เจ้าชายเฮนริกจึงทรงรู้สึกถึงความสมดุลขึ้นมาบ้าง และพระองค์ยังตรัสว่า ข้าพเจ้ารู้สึกยินดี ที่สายเลือดฝรั่งเศสของพวกเขาจะไม่ถูกลืมเลือน เมื่อเจ้าชายเฮนริกมีพระชนมายุสูงขึ้น พระองค์จึงค่อยๆลดบทบาทจากเวทีของราชวงศ์เดนมาร์ก และในวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ปี สองพันสิบแปด หลังจากครองคู่สมรสกับราชินีมาเป็นเวลา ห้าสิบเอ็ด ปี เจ้าชายเฮนริกก็ได้สิ้นพระชนม์ ด้วยพระชนมายุ แปดสิบสาม พรรษา คำสั่งเสียของพระองค์ คืออย่าฝังข้าพเจ้าคู่กับราชินี ข้าพเจ้าหวังว่าการสิ้นชีวิตจะช่วยให้ข้าพเจ้าแยกทางจากพระนางได้จริงๆ เพียงแต่ความปรารถนานี้ไม่ได้เกิดจากความเกลียดชังที่มีต่อควีน แต่เป็นเพราะพระองค์ไม่ต้องการถูกจัดให้อยู่ในฐานะต่ำกว่าควีนอีก แม้ว่าควีนจะทรงโทมนัสอย่างมาก แต่พระองค์ก็เคารพการตัดสินใจของพระสวามี โดยในพิธีพระศพ เจ้าชายเฮนริกได้เตรียมเซอร์ไพรส์สุดท้ายสำหรับควีน ผู้ที่เป็นคู่ชีวิตของพระองค์มาตลอด เมื่อควีนมาร์เกรเธอร์ทรงดำเนินเข้าสู่โบสถ์ พระองค์ต้องตกตะลึง เมื่อพบว่าพื้นทั้งหมดเต็มไปด้วยดอกไม้ พระสังฆราชผู้ทำพิธีกล่าวว่า นี่คือคำสัตย์สาบานในการแต่งงานของเจ้าชายเฮนริก พระองค์ตรัสว่า ข้าพเจ้าได้เข้ามาในสวนที่งดงาม แต่สิ่งที่งดงามที่สุดในสวน คือเด็กสาวคนนั้น ดังนั้นครั้งสุดท้าย ข้าพเจ้าอยากให้เธอ กลับมาเป็นเด็กสาวผู้เป็นดอกไม้ที่สวยที่สุดในสวนอีกครั้ง ในปี สองพันยี่สิบสอง ควีนมาร์เกรเธอร์ที่สองทรงครองราชย์ครบ ห้าสิบ พรรษา และแม้จะทรงมีพระชนมายุ แปดสิบสอง พรรษา แต่พระองค์ยังคงทรงงานเพื่อประเทศอย่างไม่เหน็ดเหนื่อย เช่นเดียวกับควีนอลิซาเบธที่สองผู้เป็นลูกพี่ลูกน้อง โดยควีนมาร์เกรเธอร์ยังตรัสว่า ข้าพเจ้าจะรับใช้จนกว่าชีวิตจะหาไม่ ต่อมาในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ปี สองพันยี่สิบสาม ควีนได้ประกาศต่อสาธารณะ ว่าจะทรงสละราชสมบัติในวันที่ สิบสี่ มกราคม ปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งเป็นวันครบรอบ ห้าสิบสอง ปีแห่งการขึ้นครองราชย์ของพระองค์ ควีนมาร์เกรเธอร์ที่สองจึงกลายเป็นพระมหากษัตริย์หญิงพระองค์แรกในประวัติศาสตร์ของเดนมาร์ก ที่ทรงสละราชสมบัติขณะทรงมีพระชนชีพอยู่ ควีนมาร์เกรเธอร์ที่สองทรงมีความสำคัญต่อประวัติศาสตร์ของราชวงศ์เดนมาร์กอย่างยิ่ง ไม่เพียงเพราะพระองค์เป็นราชินีพระองค์แรกของเดนมาร์กเท่านั้น แต่ยังเป็นหนึ่งในพระมหากษัตริย์ที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในโลกอีกด้วย จากผลสำรวจความคิดเห็นของชาวเดนมาร์กในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง เมื่อควีนมาร์เกรเธอร์ขึ้นครองราชย์ มีเพียง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของประชาชนเท่านั้น ที่สนับสนุนการคงไว้ซึ่งระบอบกษัตริย์ แต่หลังจากพระองค์ทรงปกครองประเทศมานานกว่า สี่สิบ ปี แม้ความคิดของประชาชนจะก้าวหน้ามากขึ้น แต่ผลสำรวจในปี สองพันสิบแปด กลับแสดงให้เห็นว่า ความนิยมในระบอบกษัตริย์เดนมาร์กเพิ่มขึ้นอย่างน่าทึ่ง โดยมีผู้สนับสนุนมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ชาวเดนมาร์กถึงกับกล่าวว่า ถ้าหากว่าควีนมาร์เกรเธอร์จะไม่ได้เป็นราชินี พระองค์ก็จะได้รับเลือกเป็นนายกรัฐมนตรีได้อยู่ดี ซึ่งสะท้อนให้เห็นว่าประชาชนชาวเดนมาร์กรักราชินีของพวกเขาจากใจจริง เรื่องราวของราชินีพระองค์แรกของเดนมาร์ก ควีนมาร์เกรเธอร์ที่สอง ก็จบลงเพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีค่ะ